อนุบาลปทุมราชวงศา สะดุดตาเขียวขาวพราวสดใส เกียรติศักดิ์คุณธรรมประจำใจ ลูกหลานไทยก้าวไปอย่างมั่นคง
โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบสอง หมู่ สาม ตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของดร.วิชัยมานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา โรงเรียนขอนำเสนอภาพกิจกรรมและการดำเนินงาน เพื่อประกอบการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อให้คณะกรรมการประเมินได้เห็นภาพตามมาตรฐานการศึกษา แต่ละระดับดังนี้ การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพของเด็ก ในระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ใช้กระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีสนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัย ด้านสังคม นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีวินัยในตนเอง มีมารยาทที่ดี ยิ้ม ไหว้ ทักทาย สามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รู้จักรักษาความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งของให้แก่เพื่อนในห้องเรียน ทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ รู้จักเก็บของเล่น สิ่งของเครื่องใช้ของตนเองและของส่วนรวม ปลูกฝังให้เด็กนักเรียนรู้จักประเพณีวัฒนธรรมไทย โดยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านอารมณ์จิตใจ ปลูกฝังให้เด็กมีความอดทน มีความมั่นใจ กล้าพูดกล้าแสดงออก ฝึกสร้างจินตนาการ และมีอารมณ์ผ่องใส ทำกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน จัดกิจกรรมร้องเล่นเต้นให้เด็กได้แสดงออก ตามศักยภาพของตน ด้านสติปัญญา ฝึกนักเรียนให้มีทักษะในการสื่อสาร ทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ โดยจัดกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย เพื่อฝึกปฏิบัติการทดลอง การสังเกต ความคิดสร้างสรรค์ รู้จักแก้ปัญหา ส่งเสริมให้เด็กมีความสนใจในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว กล้าซักถามเพื่อค้นหาคำตอบ มีการส่งเสริมให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมให้เด็กอ่านนิทาน และเล่านิทานให้ครูและเพื่อนฟัง ส่งเสริมให้เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการในระดับต่างๆ ทั้งกิจกรรมการวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การตัด ฉีก ปะผ้า มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหา มีการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา มีการประชุมระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันวางแผนในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนาของชุมชน จัดหาทรัพยากร ระดมทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ มอบหมายงาน ให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการ มีการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน มีหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรท้องถิ่น เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติ ตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของเด็ก มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศาได้ใช้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจกรรมโครงการในการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยให้ความสำคัญของการพัฒนาทั้งสี่ด้าน ให้มีความรู้ คู่คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้คำว่า เก่ง ดี มีสุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศาใช้กระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นไปตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตร เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนทั้งสามด้าน คือด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ในระดับที่ดี เน้นการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด มุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและการประเมินผลแบบบูรณาการ ครูเน้นการใช้คำถามเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและอ่านคล่อง ตามมาตรฐานการอ่านได้ ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมจริยธรรมและจิตอาสา มีความภูมิใจในท้องถิ่น และยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ผู้เรียนมีสุขภาวะร่างกาย และลักษณะจิตสังคมที่ดี สามารถวางแผนและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงความคิดเห็นได้อย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนรู้และตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดต่างๆ เลือกรับประทานอาหารที่สะอาด และมีประโยชน์ และการออกกำลังกาย ยอมรับในกฎกติกาของกลุ่ม ของสถานศึกษา และของสังคม มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต สามารถเรียนรู้อยู่กับผู้อื่นได้ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนอนุบาลประทุมราชวงศาดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหา มีการนิเทศ กำกับติดตามและการประเมินผลการจัดการศึกษา มีการประชุมระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันวางแผนในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนาของชุมชน จัดหาทรัพยากร ระดมทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูเพียงพอกับชั้นเรียน มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย งานหลักสูตร มีการประชุมปฏิบัติการ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ปรับโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ คะแนนแต่ละหน่วย กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถปฏิบัติและสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง เช่น จัดการเรียนรู้ด้วยโครงงาน การทดลอง ครูใช้สื่อการเรียนการสอน นวัตกรรม และเทคโนโลยี มีการประเมินคุณภาพ และประสิทธิภาพของสื่อการสอนที่ใช้ โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา เป็นโรงเรียนแห่งบุคลากรมีคุณภาพ รักษามาตรฐานรางวัลเกียรติยศที่ได้รับ จากการดำเนินการด้วยความตั้งใจอย่างต่อเนื่องของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู รวมทั้งบุคลากรทุกคน โรงเรียนได้รับการยอมรับ และได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษารางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลเชิดชูเกียรติ เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการ สาม โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสามารถดำรงมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดเรียนการสอน และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ ห้า ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาอนุรักษ์มรดกไทย จากกระทรวงศึกษาธิการ หก ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ด โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสาม ตามโครงการพัฒนาคุณภาพ เพื่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ต ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ แปด ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการ เก้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านดนตรีไทย และดนตรีพื้นบ้าน ประเภทสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงวัฒนธรรม สิบ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการปฏิรูปการเรียนรู้สู่ผู้เรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สิบเอ็ด นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สอง คน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกระทรวงศึกษาธิการ สิบสอง โรงเรียนมีพัฒนาการผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ไม่น้อยกว่าร้อยละสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สิบสี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่หนึ่ง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สิบห้า โรงเรียนได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับ เอ จากสปท.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบหก ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สิบเจ็ด ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข สิบแปด ได้รับรางวัลโรงเรียนสุจริตต้นแบบ โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ